ใครคิดถึงพี่เบิร์ด ธงไชยในบทบาทไหนกันบ้างนะครับ บอกกันหน่อยนะ บทบาทนักร้องหรือว่านักแสดง ปีนี้ครับพี่เบิร์ดนะแอบบอกว่าให้รอลุ้นกันได้เลย เพราะจัดมาให้แบบแน่นๆเน้นๆตลอดทั้งปีแน่นอนครับ โดยเฉพาะคอนเสิร์ตประจำปีอย่างแบบเบิร์ดเบิร์ดที่พี่เบิร์ดบอกว่าให้รอชมได้เลย
ที่แน่ที่สุดคือมีแบบเบิร์ดแน่นอนครับ November พฤศจิกายนนี้ครับ สิบแปด เป็นต้นไป
อืม เป็นต้นไปคือไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบรอบ
ยังไม่รู้เลยครับว่าจะกี่รอบนะครับ
อืม
ยังไม่รู้ว่า
พี่เบิร์ดตั้งเป้าไปมาว่าสิบหรือยี่สิบดี
เฮ้ย อันนั้นอันยี่สิบมันคงคงไม่ไหว เพราะว่าเพราะว่า
มันจะเยอะไปเนาะ
มันมันไม่ใช่เยอะไปครับ คือคือเรามีแค่ Impact ที่เดียว
อ่า
เราต้องแบ่งกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า
ให้คนอื่นใช้หมอ
เออ ให้คนอื่นใช้บ้าง
ตอน
ยืมยืมกัน
ตอนนี้เหมือนทุกคนก็จะเฝ้ารอทุกปีทุกปีคือคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดเลย
ใช่ พี่ก็เลย แก่ไม่ได้แล้ววะ
เออ
อายุมันจะไปกันแค่ไปไปแต่ว่าเราเราอยู่แค่นี้พอละ
รู้สึกไงคนเรียกร้องตลอด
ดีใจครับภูมิใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่แล้วก็เลือกเลือกทางไม่ผิดนะครับ แล้วก็คิดว่าชาตินี้คงไม่ไปไหนแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ
เรื่องการ dance จัดเต็มเหมือนเดิม
Dance ก็เป็นไปตามที่เขาออกแบบ แต่พี่พี่ไม่เกิดเกิดมาพี่ไม่เคยพูดเลย หรือว่าไม่มีสิทธิ์พูดก็ไม่รู้ว่าไม่เอาเยอะไปไม่มี พี่ไม่พูดพี่แบบพอไหมจะพอไหม
แสดงว่าใส่ไม่ยั้ง
ไม่ยังครับผม ยังเตะตึงมาจับดูดิเออ
ยังตึงอยู่
ยังตึงอยู่ยังแป่งเป๊กเป๊กปังปังเลยครับ
ต้องงานแสดงนะพี่เบิร์ดหลายคนแบบคิดถึง
งานแสดงอะไรล่ะครับ ละครล่ะครับ
ละครละครละครเวทีก็ได้อ่า
ก็มีมาหมดเลยนะครับ
พูดได้ไหมคะ
เดี๋ยวมันจะเปรียบแปดแสนนะครับ
แสดงว่า
อืม
เออแสดงว่าปีนี้แน่น
อืม
ไม่ยังเป็นความลับอยู่นิดนึง
อืม
ตื่นเต้นไหมคะจะได้ comeback
โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลยครับ แต่ตื่นเต้นทุกวันเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ